เป็นภาพที่ประทับใจมากๆนะเห็นแบบนี้วันนี้ก็ดีใจนะท่านผู้ชมบ่าวมิตรพาพี่พี เอฟ ซี นะฮะมา รับชมการท่องเที่ยวของเมืองไทยนักท่องเที่ยวจะ ลงเรือดินเนอร์นะฮะท่านผู้ชมหรือว่าเรือบุฟเฟ่นะ เรือบุฟเฟ่ก็ราคาไม่ถึงพันนะท่านผู้ชมครับ ไม่ถึงพันนะเท่าที่บ่าวมิตรเห็นในเพจนะ หกเจ็ดร้อยโอ้โหราคาถูกมาก แถมบนเรือก็จะมี อาหารนะพี่น้องเนาะอาหารเครื่องดื่มคาราโอเกะแบบโอ้โหแบบ สนุกจุใจเลยนะ นักท่องเที่ยว ประทับใจ คนคนไทยต้อนรับนักท่องเที่ยวแบบว่าไม่รีดไถเป็นแบบนี้แหละท่านผู้ชมครับ นับวันจะทวีคูณ นับวันนักท่องเที่ยวก็จะเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะท่านผู้ชมเพราะนัก เพราะว่าคนไทยนะต้อนรับนักท่องเที่ยวแบบเหมือนครอบครัวเดียวกันนะท่านผู้ชมเหมือนพี่น้อง เหมือนญาติมิตรนะฮะ ไม่เหมือนอ่าข้างบ้านนะข้างบ้านก็จะ เห็นข่าวมา ทยอยมาเรื่อยๆนะการรีดไถ ไม่ดูเมืองไทยเนาะเมืองไทยก็ทำแบบนี้นะ ผู้ชมท่านผู้ชมครับเนี่ย อ่าไม่ว่าตั้งแต่จะเป็นท่าเรือไอคอนสยามนะอยู่ไหนๆก็แล้วแต่นะอยู่ที่ประเทศไทยทั่ว ทั่วประเทศนะจะมีนักท่องเที่ยวเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น ตลาดแม่กลองนะตลาดร่มหุบนะท่านผู้ชมก็จะมีนักท่องเที่ยว เยอะนะฮะท่านผู้ชมครับอันนี้จะเป็นเจ้าพระยาปรินเชสนะฮะ เห็นได้ว่านักท่องเที่ยวคึกคักนะฮะท่านผู้ชม
他知道，因为他跟那个咱一去的时候，你都知道了。
แต่ว่าเม็ดจะพาท่านผู้ชมนะฮะมา รับชมตรงนี้นะ ว้าวท่านผู้ชม หลังจากนักท่องเที่ยวชม น้ำพุ หน้าห้างไอคอนสยามนะซึ่งจะเป็นน้ำพุที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะฮะท่านผู้ชมครับก็จะทยอยลงเรือดินเนอร์ต่อนะฮะท่านผู้ชมครับถือว่าเมืองไทยนะฮะเที่ยวได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะไม่มีการรีดไถนะ คนไทยไม่มีรีดไถนะ ไม่มีรีดไถนักท่องเที่ยวมีแต่อำนวยความสะดวกและก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวเหมือนญาติพี่น้องนะ เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยว แบบนี้ต่างชาติก็ประทับใจนะฮะกลับ เที่ยวเมืองไทยกลับไปกลับบ้านไปก็บอกพี่บอกน้องบอกญาติมาเที่ยว ใหม่อีกนะท่านผู้ชมครับเนี่ย บอกต่อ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 กันแบบนี้แหละท่านผู้ชม คนไทยไม่มีการรีดไถ นักท่องเที่ยวก็ประทับใจนะ ฝั่งนั้นก็เต็มนะฮะท่านผู้ชมครับเต็มเรียกว่าเต็มท่าเรือนะฮะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะพาท่านผู้ชมนะไปอัปเดตตรงนู้นนะฮะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับฝั่งนี้ก็ทยอยลงแล้วฮะท่านผู้ชม สำหรับ อ่า สำหรับ เบอร์เรือนะท่านผู้ชมอ่าเบอร์โทรเรือนะสำหรับนักท่องเที่ยวจะ อ่าล่องเรือดินเนอร์ก็สามารถโทรเข้าเบอร์นี้ได้เราจะมีเบอร์ แปะไว้เนี่ยครับข้างเรือนะฮะท่านผู้ชมครับ ฝั่งนี้ก็ทยอยลงแล้วฮะท่านผู้ชมครับ ทยอยลงแล้ว สวยงามนะฮะท่านผู้ชมเห็นภาพนี้แล้วก็ประทับใจ ประทับใจแทนคนไทยนะ ดีใจนะฮะท่านผู้ชม แบบนี้ ภาพแบบนี้ไม่มีนะฮะ ที่ข้างบ้านนะมีแต่ประเทศไทยเท่านั้นที่เห็นภาพสวยๆแบบนี้นะ
เข้าได้สิเป็นหยัง เข้าไปโลดไป ไป หัวหน้าอ้อมอนุญาตเข้าไปเลย
แต่ก็โดนไล่ออก แต่ไม่เม็ดจะไปอัปเดตข้างในนะฮะท่านผู้ชมครับ โอ้โหเห็นแล้วว่านักท่องเที่ยวทยอยลงนะฮะท่านผู้ชมครับ เป็นภาพที่ประทับใจมากๆนะเห็นแบบนี้วันนี้ก็ดีใจนะท่านผู้ชมคือการท่องเที่ยวของเมืองไทย โอ้โหแบบ ภาพแบบนี้เห็นที่เมืองไทยเท่านั้นนะฮะประเทศอื่นไม่มีนะฮะมีที่เมืองไทยเท่านั้นการท่องเที่ยวไทยแบบ คึกคักมากนะ เจ้าพระยาปรินเซส นะฮะท่านผู้ชม สำหรับเจ้าพระยาปรินเซสรับรับนักท่องเที่ยวได้ สี่ร้อย แปดสิบสอง ท่านนะฮะท่านผู้ชมครับ สี่ร้อยแปดสิบสอง ท่านนะ โอ้ยเบื้องข้างในเป็นพี่น้องเบื้องข้างในเรือนะก็จะมีแบบ นะ จะมี อาหาร อาหารฟรีนะฮะแล้วก็จะมี เครื่องดื่มนะฮะท่านผู้ชม เสร็จแล้วนะฮะ มาเม็ดถ่ายเป็นช่วงเป็นตอนนะต้องกราบขออภัยนะเพราะว่ามาเม็ดถ่าย อ่าเป็นเป็นเป็นช่วงเป็นช่วงนะฮะท่านผู้ชมต้องกราบขออภัยนะฮะท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชมครับเมืองไทยนะ การท่องเที่ยวแบบ อ่าหนาแน่น แล้วก็จะเป็นหน้าห้างไอคอนสยามนะฮะท่านผู้ชมเห็นว่านักท่องเที่ยวก็ทยอยออกมาเรื่อยๆนะ ว้าวท่านผู้ชมหนาแน่นนะ นักท่องเที่ยววันนี้ก็โอ้โหเห็นว่าเยอะนะท่านผู้ชมขนาดว่าหน้าฝนนะท่านผู้ชมถ้าหน้าฝนถ้าเดือนอ่าพ้นจากเดือน ท่านว่าไปนะจะขนาดไหนท่านผู้ชมครับนะ เห็นได้ว่าหน้าฝนยังมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะขนาดนี้แล้วเนาะ เมืองไทยไม่มีแผ่วจริงๆนะ คึกคักตลอดนะฮะท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็จะเป็น นักท่องเที่ยวนะฮะนักท่องเที่ยว
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี บ่าวมิตรครับ
บ่าวอ้อมเซโนนะพี่น้องนะ โอ้โห ถึงขนาดเรียกเพื่อนนะเรียกเพื่อนเรียกอันนี้ แต่เมืองไทยพี่น้องเออขนาดอันนี้ยัง เรียกเพื่อนเรียกอันนี้มาเที่ยวเมืองไทยนะฮะท่านผู้ชมครับ สุดยอด มาแล้วท่านผู้ชม ก็คือนักท่องเที่ยวรอเพื่อนนะฮะท่านผู้ชมครับเมื่อกี้นี้ ออกแล้วเห็นไหม มาไม่ทันนะฮะ มาไม่ตรงเวลานักเจ้าหน้าที่มันก็รอนะฮะท่านผู้ชมครับ ออกแล้วเตรียมตัวออกรอแล้ว ว้าวท่านผู้ชมครับ ออกแล้วฮะท่านผู้ชมครับ สำหรับเจ้าพระยาปรินเซส บี บี ไอ นะ สำหรับเจ้าพระยาปรินเซส นะก็หันหัวเรือออกเป็นที่เรียบร้อยนะก็จะมีเรือ ไหลนอกเข้ามาแทนที่นะท่านผู้ชมครับ โอเคครับมามิก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมขอบคุณที่ทุกท่านนะที่เข้ามารับชมช่องมามิตร ช่องมามิตรนะขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามขอบคุณที่คอมเมนต์ให้นะครับขอบคุณครับ